แล้ว โอ้โหไกลกว่าเดิมอีก นู่นเลย
โน่นช่วงถึงเลย โอ้พอก็จะทูนน่ะ
เหนือกว่า
เนื้อว่าอีกจะทูนนอกจังลาว
โอ้โห
โอ้โห
เออแล้วต่อ ตรงนี้สวย ขาว
ออกลายเลยอ่ะ โอ้โห ออกน่ากลัว เดี๋ยวให้เพลงข้างมือ แรงจัด ใช้ได้เยี่ยม
สุดยอดไหม
ถูกใจจัด
ไม่ผิดหวังใช่ไหม
โอ้ไม่ผิดหวังออกเลยกลัวจะสูบน้ำไม่ทันนะที่ใต้ล่าง
ไม่ผิดหวัง <laughs>
กลัวจะมาไม่พอ
มันไปเปิดสวิตช์กันช่วงหน้าแล้งเขาไม่ได้ว่า
กลัว
บ่อตามร่วงเลยนะ
หัวน้ำบ่ออื่นร่วงนะ แดดฟรีน้ำฟรีครับผม
มือฉันหักเลยวะ มือซ้อนเลย
สวัสดีครับแดดฟรีน้ำฟรีครับ วันนี้ก็พามาติดตามนะครับการติดตั้งปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์นะครับ ขนาด 5.5 แรง นะครับท่อออก 3 นิ้ว นะครับ3ใบพัด หย่อนกับบ่อ หน้า 6 นะครับ5 6วันนี้เราหย่อนอยู่ที่ 4 ท่อนนะครับ4 ท่อน 16 เมตรนะครับ เวลาตอนนี้ก็ อีก 10 นาทีบ่ายโมง นะครับน้ำออกสวยๆเต็มท่อเลยนะครับ พิกัดวันนี้เราก็อยู่ที่ บ้านดอนทอง ตำบลแสวงหา อำเภอแสวงหา จังหวัดอ่างทองนะครับ เป็นบ่อของ นาฟ้อนเชื้อแดงนะครับ เป็นชาวไร่อ้อยโรงงานน้ำตาลสิงห์บุรีนะครับ ก็ได้เข้าร่วมโครงการ ชลประทานนะครับ ชลประทานโรงงานน้ำตาลสิงห์บุรีนะครับ ทำไร่อ้อยนะครับแปลงนี้กี่ไร่นะฟอน แปลงนี้
แปลงอ้อยอ่ะ
ครับ
14 ไร่
แปลง14ไร่นะครับ
แล้วก็ปลูกใหม่อีก11 ไร่
สองฝั่งเลยนะครับ ก็ได้ใช้ ระบบส่งเสริมชลประทานของโรงงานน้ำตาล สิงห์บุรีนะครับผ่อนกับโรงงานนะครับก็ให้เรามาทำการติดตั้งให้นะครับเป็น ขนาดปั๊ม 5.5 แรง นะครับท่อออก3นิ้วใช้กับแผงโซลาร์เซลล์620 วัตต์นะครับ16แผง16แผง620 วัตต์นะครับ โครงสร้างก็เป็นเสาปูนนะครับเสาปูนขนาดหน้า5 4 ศอก5 ศอก6 ศอกแล้วก็ เป็นเหล็กชุบซิงค์นะครับ เป็นขนาดเสหน้า5แปรหน้า4นะครับแข็งแรงทนทานแน่นอน นะครับระบบอินเวอร์เตอร์เราก็ นะครับ <coughs> เป็นระบบ สเลนะครับปั๊มตอนนี้ปั๊มทำงานอยู่ที่53เฮิรตซ์นะครับ ปั๊มทำงานอยู่ที่53เฮิรตซ์55เฮิรตซ์นะครับ อันนี้55เฮิรตซ์ นะครับ น้ำออกสวยๆนะครับสายก็จะใช้ เราจะไม่ใช้ฝังดินนะครับเพราะตรงนี้ขโมยเยอะนะครับตัดสายไฟนะครับเราก็ติดโน่นมีกล้องวงจรปิดติดให้นะครับ แล้วก็สายเนี่ยใช้เป็นpower plug เสียบนะครับเพื่อเลิกใช้แล้วเก็บสายกลับบ้านได้เลยนะครับไม่ต้องกลัว โจรลักตัดสายไฟตอนนี้กำลังระบาดนะครับในพื้นที่แสวงหานะครับตัดเหี้ยนหมดเลยนะครับสายแผงนี่มันก็ตัด นะครับแล้วก็ใช้แบบ power plug นะครับถอดเก็บกลับได้เลย นะครับ ลงแท่งกาว สายดินให้นะครับ ก็น้ำออกสวยๆนะครับวันนี้ กับแดดฟรีน้ำฟรีของเรา นะครับก็มี ทำโครง การขโมยให้ของกุญแจนะครับเวลาเลิกใช้ก็ของกุญแจเก็บ นะครับ น้ำสวยๆครับเวลา จะบ่ายโมงแล้วนะครับ 13 นาฬิกา นะครับเป็น ท่อขนาดหน้า3นะครับ เป็นการลงทุนครั้งเดียวนะครับลงทุน นะครับใช้ยาวๆเลยนะครับ
ขนาดที่บอก
ครับนพรเป็นไงครับ
ดีได้ผล
ได้ผลเนาะ
ผลงานดีมาก
ชอบใจชอบใจถือว่าชอบใจ
ออกล้นเลยอ่ะ
ครับนี่ขนาด 5.5 แรงนะครับก็ถือว่าออกสวยๆนะครับ
ออกสมิธเลยอ่ะ
นี่ เจ้าของไร่นะครับนครเชื้อแดง
ผู้นำกลุ่ม
ผู้นำกลุ่มปลูกอ้อย โรงงานน้ำตาลสิงห์บุรีเขตแสวงหา นะครับนี่ไร่อ้อยนะครับอ้อยต่อหนึ่งเนาะ ครับ ก็ใครสนใจนะครับก็เข้ามาดูได้นะครับบริเวณใกล้เคียงเข้าสอบถามดูได้นะครับ สวยๆ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยยกนิ้วหน่อย นี่ขนาดแดดไม่มีใช่ไหม แรงนาเยี่ยมเดี๋ยวอีกรูปเอาอีกรูปนึงเดี๋ยวรูปนิ่ง